สบายดีตอนค่ำเด้อทุกคนสบายดีจากนครหลวงเวียงจันทน์เนาะทุกคนตอนนี้เก้าโมงปลายสิบเจ็ดเนาะ อยู่แคมป์ของ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่ง เลาะ แคมป์ของเนาะทุกคนตลาดกลางคืนหรือวันตลาดมืดนั่นแหละเนาะทุกคน มาเบิ่งช่วงนี้บ่ฮู้ว่ามันคึกคักคือเก่าบ่นะ ตั้งแต่ปีนี้มา ก็มาแต่ เทื่อเดียวมั้งหรือว่าสองเทื่อ ก็ลองไปเบิ่งเนาะทุกคน บางทีมีสลิปมาใหม่เนาะมีแบรนด์ใหม่แบบ อาดิบอกอาดิบอดคู่แข่งใหม่ เก้าโมงพอดีเนาะอากาศก็บ่ร้อนหลายทุกคน ไปเบิ่งดู ช่วงนี้ตอนสวยนะอากาศร้อนร้อน ร้อนแท้ร้อนว่า คนก็ยังหลายคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งจอดรถจักรเต็มเลย ฝากรถจักรน่าจะคันละสามพัน ประมาณ ยังคึกคักคือเก่าได้เลย
สาวเสื้อดำเสื้อขาว
ขายเครื่องเนาะทุกคน คำก็มี อันนี้ก็ได้ ซอกเบิ่งต่างหูบ่เนาะ ว่าต่างหูก็แบบบ่ได้เปลี่ยนโดนเนาะ <laughs> มีแต่ตัวเดียวใส่ต่างหู อันนี้หนีบมือเลยเนาะ ส่วนหลายคนขายเครื่องจะเป็นคนเวียดนะทุกคน ซอกร้านเบิ่งอันต่างหูก่อน แล้วก็ซอกเบิ่งสลิปใหม่เนาะแบรนด์ใหม่บางทีมีแบรนด์ใหม่มา อันนี้ยังบ่เห็นหน้ากบอันนี้เนาะทุกคนเนาะตั้งแต่เปิดคลิปมา ตาตูบอยู่เนาะ มันก็ทึดๆคือเก่าเนาะทุกคน ซอกเครื่อง ต่างชาติก็หลายอยู่เนาะ ร้านเฮ็ดเล็บ อืม ส่ง ส่งก็มีหลายแบบนะทุกคน มีหลายแบรนด์ แต่รู้สึกว่าคนบ่หลาย หรือว่าเป็นนำดึกแหน่บ่วะ เก้าโมงก็ยังบ่ปิดเนาะทุกคน คนก็ยังถือว่าหลายอยู่นะ Adidas Nike กระเป๋า นี่พวกสายแขนนะทุกคน สายแขนแล้วก็มีแหวน มีอิหยังนำ พวกใส่มือเนาะ เบิ่งไปซอกเบิ่งร้านกระเป๋าร้านเก่าที่ว่าเบิ่งในตอนนั้นครับ บางทีมีแบรนด์ใหม่มาเนาะทุกคน ต่างชาติก็บ่สู้หลายเนาะทุกคน หรือว่าเขาเจ้าลงไปอยู่ลุ่มโซนนั้นวะ กระเป๋าผู้หญิงเนาะนี่เนาะ คน เครื่องใหม่ยังบ่เข้าเดะนี่ แต่รู้สึกว่าเสียงดังดังอยู่ฝั่งพู้น เป็นต้องไปเบิ่งก่อน เสียงดังแรง ดังแท้ดังว่าเลย มื้อนี้มาคนเดียวเนาะทุกคน ก็สิแบบเป็นเหงาๆแหน่ เบิ่งกระเป๋า เราเป็นผู้ชายเราสิเข้าไปเบิ่งกระเป๋าผู้หญิงมันก็จัก จักจั่งใดนะ หรือว่าสิตั๋วว่าไปซื้อให้แฟนวะ <laughs> มันรู้สึกแบบแปลกๆเนาะทุกคนเนาะ เราสิย่างเข้าไปเบิ่ง คันว่ามากันสองคนกับผู้หญิงนี่โอเคอยู่นะ ก็ถือว่าแคมป์ของปี สองพันยี่สิบห้า ก็ยังคึกคักอยู่เนาะทุกคน อาจจะเป็นนำดึกแหน่ เก้าโมงละ คนก็บ่หลายปานใด แต่ว่าเสียงเพลงดังแรงเด้ออยู่ลุ่มเด้อ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อน มื้อนี้ก็สิมาติดกันแตกเนาะทุกคน เปลี่ยนหน้าจอ แต่ แต่ว่าดังแฮงอีหลี รถสีส้มกอกๆนี่เต็มเลยเนาะ ผู้ใดมาเที่ยวแบบ ก็ใช้แอปกอกๆ Move อันนี้ถูกเนาะทุกคน มันคือตุกๆนี่แหละ แล้วก็ราคาถูก โอ้ รถซิ่งนี่ อันเพลงดังๆหั่นเนาะ แต่ว่าเสียงเพลงดังแฮงทุกคน เบิ่ง ฟังอยู่ลุ่ม อืม คนก็ยังหลายคือเก่าเนาะ อยู่ลุ่มก็มีของกินเด้เนาะ มีร้านของกิน ร้านตำ ร้านอิหยัง ลูกชิ้น อ๋อ คนก็ยังโอเคอยู่ ก็หลายอยู่เนาะ หรือว่าเขาเจ้าลงไปโตนั้นวะ รถเส้นนี้นี่ติดเนาะ เพราะว่ามันเป็นเส้นรองเด้ คึกคักเนาะ ฝั่งนี้จะคึกคักกว่าฝั่งขายเครื่องทุกคน ตามที่เบิ่งเนาะ อันนี้ก็จอดรถแคมสองฟากทางนี่ได้เด้ บ่ได้มาดนเนี่ยเนาะ แล้วอยู่หั้นคนน่าจะหลายอยู่ อยู่ทางลุ่มนี่ เดี๋ยวไปติด ฟิล์ม แถวนี้รถกอกๆเต็มเลย กอกๆมุมนะทุกคน เค โอ เค กอกกอก Move บ่เคยขี่จักเทื่อเนี่ยนี่ มื้อหน้าสิได้ลองก่อน อืม ผู้บ่าวผู้สาวเต็มเลยเนาะ วัยรุ่น วัยรุ่นทรงเด็กช่างเนาะทุกคน ผู้บ่าวผู้สาว ก็บ่หลายปานใดเนาะ ก็พอมีอยู่ แต่ว่ามันบ่หลาย เบิ่ง คนอยู่ลุ่ม โซนนี้ก็จะเป็นโซนของกินเด้ทุกคน ถ้าเลียบมาเนาะ อันนั้นก็จะเป็นแบบพวกโซนแบบ อ่า มีของเล่นเด็กๆเต็ม แล้วก็มีของกิน มาโซนนี้ก็มีของกินอีกเนาะทุกคน บ่หลายปานใด เอ้อ เป็นหยังแถวนี้มันคือว่าแบบคนหลายแล้วก็เด้ รู้สึกแบบคนหลายแล้วก็แบบเป็นวุ่นๆเนาะ แบบว่าวุ่นๆเลย อ้อ กะว่าสิมาเบิ่งแบรนด์ใหม่เนาะ สลิป underwear บ่มีเว้ย ตัวเก่าก็ยังนุ่งดีเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยบ่ได้เปลี่ยนเดะ มันนุ่งดีอยู่ก็โอเคบ่เปลี่ยน เว้ย แต่ว่ารถก๊อกก๊อกมูฟเนี่ย จะเห็น เห็นอยู่เลียบแคมป์ของไปเลยทุกคน นะ เห็นแต่เลียบไปจั่งซี้เลย รถกบจอดอยู่ฟากพู้นเนาะ อันนี้พาทุกคนย่างเบิ่ง เดี๋ยวสิลงนี่ก่อน ลงนี่แล้วก็ข้ามไป เฮ้ย เชี่ย ก๊อกก๊อกเต็มเลยว่ะ อันนี้บ่แม่นสปอนเซอร์เนาะนะ แต่ว่าแนะนำผู้ใดมาเที่ยวนะทุกคน ใช้รถตัวนี้มันถูก ตอนดึกเขาเจ้าก็ยังขับอยู่เดะ ขับจนฮอดอั่น สามสี่โมงก็ยังเห็นอยู่นะ สามสี่โมงเช้านะ นี่รถ รถตัวนี้เนาะทุกคน ก๊อกก๊อกมูฟ อยู่ในแอป App Store พิมพ์คำ คำนี้เข้าไป เราจะเห็นเลย ก๊อกก๊อกมูฟ มันชื่อรถหลายเนาะ มีเกิบคู่สิบห้าพัน คู่ซาวพัน สลิปเสื้อซ้อนสิบพัน ซาวห้าพัน เชี่ย สิบพันก็ประมาณห้าสิบเซนทุกคน ประมาณสิบสองบาท เกิบอันนี้บ่รู้ใส่ดีหรือบ่เนาะ แล้วทุกคน เก้าโมงครึ่ง รถก็บ่หลายปานใดเนาะ ก็ยังคึกคักคือเก่าเนาะ สองพันยี่สิบห้าทุกคนแคมป์ของตลาดมืด มืดนี่ก็คือค่ำหั้นแหละ ตลาดมืดหรือว่าตลาด อ่า ค่ำ <laughs> ค่ำมืด มันบ่แม่นมืดอีกแบบหนึ่งเนาะ มืดที่ว่าเป็นดาร์กๆหั้นเนาะ ตลาดมืดแบบตลาดเถื่อนตลาดหยังบ่แม่นเนาะ อันนี้เป็นภาษาลาวเดะ ตลาดกลางคืน บางคนก็เอิ้นตลาดมืดเนาะ แคมป์ของเนาะทุกคนเด้อ อันนี้บางร้านนี่ก็เริ่มเก็บแล้วทุกคน ประมาณสิบโมงครึ่งนี่แหละเขาเจ้าปิดเนาะ อ่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้เนาะ hotel ใหม่อามารีอยู่ใกล้ๆนี่เนาะ ตอนเอื้อยมีนา เราอยู่อเมริกาเนาะเรามาแล้วก็มาลองพักอยู่นี่ผู้ใดมาเที่ยวลาวเนาะแนะนำตัวนี้ใกล้ๆเลยแคมป์ของนี่เลยทุกคน แล้วของกินก็จะเรียบอันนี้เนาะเรียบอันนี้เลย สาวลาวสาวไทยเนาะผู้ใดมาเที่ยวเวียงนี่ อามารี แคมป์ของนี่เนาะ ของกินก็จะ เป็นจั่งซี้เลยทุกคนเด้ จะเรียบตามปิ้งไก่บ่ ซาลาเปาเครปขั่วหมี่จืนลูกชิ้นไข่ลูก มีหลายอย่างเนาะเนี่ย ปิ้งปลาหมึกก็มีเนาะเนี่ย ไข่ปิ้งจั่งซี้ หอยแครงซีฟูด อาหารมีครบเนาะ ห้องน้ำห้องน้ำเวลาเข้าอยู่ลาวนี่จะ จะต้องเสียเงินเด้อทุกคน ห้าพันกีบเนาะ ประมาณ เจ็ดบาทนี่แหละคันไล่เป็นเงินบาทเนาะสกุลเงินบาทคันไล่เป็นดอลลาร์ก็ อ่าประมาณ สอง ยี่สิบห้าเซนต์ประมาณนี้ เอาไปติดฟิล์มก่อนเนาะ ฟิล์มอยู่นี่จะถูกเด้อทุกคนส่วนหลายเครื่องจะมาจากจีน อ่ะก็ถ่ายให้เบิ่งเลยเนาะ vlog มื้อนี้ก็พาทุกคน มาเลาะแคมป์ของเนี่ยทุกคนเลาะแบบ เลาะหลายก็ร้อนเนาะ นี่ร้านนี้เนาะ วัยรุ่นเวียงจันทน์มักมาเปลี่ยนเคสติดฟิล์ม ติดหยังเนาะอยู่นี่ร้านนี้ เคสถูกที่สุด หยุดบ่อยู่ เดี๋ยวไปติดฟิล์มก่อนเนาะทุกคน มาเบิ่งว่าสิราคาเท่าใดเนาะติดฟิล์มอยู่นี่ มันก็เป็นเกรดดีแหละทุกคนมันบ่แม่นเกรดบ่ดีเนาะ ติดมันมีตัวชาตัวอันนั้นฟิล์มโทรศัพท์ก็โอเค ตามที่ว่าเคยติดมาเนาะ และติดตัวแพงๆ ก็เคยแต่รู้สึกว่ามันมันก็ส่ำกันหั้นนะ quality มันแบบก็ส่ำกันเนาะเดี๋ยวลงไปติดก่อนทุกคน เครื่องส่วนหลายก็มาจากจีนเนาะทุกคน เคสมีครบเลย iPhone สิบสี่ iPhone X ทุกโทรศัพท์ทุกรุ่น แล้วเบิ่งเคสใหม่เลยเนาะ สิบห้า Pro สีเทาก็โอเค ยู เอ จี ตัวนี้งามเลย สีนี้ซะ มันมีอัน อันนี้ Apple Watch นำเนาะ ก็เดี๋ยวสิเปลี่ยนเลย สี่สิบเท่าไหร่วะ สี่สิบสี่ M ของกบซีรีส์ไป อ่า ซีรีส์ห้านะทุกคน ตัวเก่า ตัวไหนเนาะ สี่สิบสี่ สายโมงก็มีให้เปลี่ยน มีแต่สี่สิบห้า สายโมงก็มีเนาะ มีหลายรุ่นเลย หลุยส์วิตตอง อิหยังมีครบเนาะ สี่สิบ สี่สิบเท่าไหร่เนาะตัวนี้ ติดฟิล์มเบิดไปแสนห้านะทุกคน ติดทางหน้านี่ตัวซา แล้วก็ติดตัวข้างนำเนาะ นี่ ทางหลัง ทางหลังนี่สิจะเป็นแผ่นเลยเนาะ แล้วก็ติดมานี่ ติดฮอดข้าง ข้างๆนี่ ตามมุมจะเก็บไปหมดเนาะ มันอาจจะมัวแน่เนาะทุกคนเด้อ เก็บตามมุม ตัวนี้แบบสามร้อยหกสิบเลย เคสแบบติดคักเลย เบิดแสนห้าสิบ ทุกคนว่าถูกหรือว่าแพงลองคอมเมนต์มาเบิ่งเนาะ แสนห้าสิบนี่ติดฟิล์ม หนึ่ง สอง สองอย่างเนาะ อ้อม อ้อมเลย สามร้อยหกสิบ องศา กับ กับเคสตัวนี้ บ่ฮู้ว่าของแท้มันแพงส่ำใดเนาะ แต่ก็แพงอยู่แหละ แต่ตั้งแต่ใครมันมีวิดีโอที่ว่ากระเป๋าแบรนด์เนมผลิตในจีนอีหยังหั้นนะ แล้วก็ <laughs> กลับมาเบิ่งว่า เอ้อ ควอลิตี้มันก็บ่ได้ต่างกันหลายนะทุกคน นี่ ตัวนี้ก็งามดีเนาะ มันเปลี่ยนเลย ใส่เคสใหม่ แสนห้าสิบ อืม นะทุกคน งาม เคสอยู่ห้างเมื่อกี้นี่ถูกเนาะ แล้วก็ เอ้า เอ้า เหี่ย เหี่ยว่ะ อันนั้นเคส เออเดี๋ยว โอ้ย ตกใจว่ะ เคส Apple Watch ใส่ของ ของก๊อปเนาะ <laughs> เราบ่ได้รู้เด้ของก๊อป บางทีของแท้มันก็ราคาส่ำกันเนาะทุกคน แบบ ควอลิตี้มันบ่ได้ละต่างกันหลาย อึ๊บ เดี๋ยวนี้เนาะ ใส่ Apple Watch มือหนึ่งก็จับอันนั้นเนาะ มือหนึ่งก็จับกล้องถ่าย มันก็เลยแบบยากแน่ทุกคน โอเคอยู่เด้ ใส่เป็นสีเขียว โอ้ แบตเบิดอีก เอ้ย มันก็ มันก็ดูดีขึ้นเนาะ มันคือมีอิหยังขึ้น Apple Watch นี่แหละทุกคน ได้หนึ่งอย่างเคส Apple Watch สองเคสโทรศัพท์สามสี่สี่อย่างแสนห้าสิบนะทุกคน ประมาณ อ่าไล่เป็นดอลลาร์กะแสนหนึ่งไล่ห้าดอลเนาะห้าสิบก็ประมาณเจ็ดดอลแปดดอลประมาณนั้นทุกคน ทุกคนว่าถูกหรือว่าแพงเนาะคอมเมนต์มาทุกคนฮะสำหรับคลิปนี้ก็มาเลาะแคมป์ของนะทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคน พาทุกคนไปเบิ่งเนาะ คนก็ยังโอเคอยู่ คนก็ยังรอหลายอยู่เนาะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย